สวัสดีค่ะ วันนี้ยายละเอียดก็อยู่ในงาน คนดีศรีอีสานของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เนี่ยค่ะ งานยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ จัดอยู่ในชั้นฮอของเซ็นทารานะคะ เซ็นทาราติดกับเซ็นทรัลนะคะ เนี่ยค่ะ ติดกับห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลนะคะ พี่น้องนะคะ เป็นฮอที่ใหญ่มากแล้วก็เสร็จใหม่ๆนะคะ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ นี่นะคะ วันนี้ยายละเอียดก็ได้โอกาสจังหวะดีๆนะคะ ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานคนดีศรีอีสานนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะ ว่าข้างในเนี่ยบรรจุคนได้เยอะมากนะคะ นี่นะคะ พี่น้อง สวยงาม แอร์เย็นฉ่ำนะคะ นี่ค่ะ งานคนดีศรีอีสานค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูมาชมตอนที่ญาติๆของเราได้รับรางวัลกันนะคะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ยายละเอียดอยู่ในงาน คนดีศรีอีสานนะคะ พี่น้องนะคะ โดยมีพี่น้องเครือญาติของเราได้รับรางวัลคนดีศรีอีสานนะคะ ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ พี่น้องป้องปายนะคะ นี่นะคะ เอาพี่ชาติ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ เพิ่งมาถึงพอดีเลยนะคะ
สวัสดีครับ สบายดีไหมครับ
เรียกว่าจำไม่ได้
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ งานสวยงามมากเลย คนเยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูมาชมกันไปเรื่อยๆนะคะ
พิเศษนะคะ
ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างปีนี้
เอายิ่งใหญ่มาก ยิ่งใหญ่มาก
น้องๆ มีแต่คนสวยๆนะคะ วันนี้มา
ตลอดนะคะ
ฟ้อนงานคนดีศรีอีสานนะคะ วันนี้นะคะ มีแต่คนสวยๆนะคะ
ดีมากค่ะ
มาจากโรงเรียนไหนลูก มาจากโรงเรียนไหนคะ โรงเรียนเรือคำหารวารินชำราบนะคะ มากับคุณครูนะคะ มาเปิดงานนะคะ จ้า สวัสดีค่ะ มาเปิดงานคนดีศรีอีสานที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูน้องๆรำสวยๆให้พวกเราได้ชมกันนะคะ
สักเล็กน้อยดีไหมคะ เอามาแอบดูก่อนสักนิดหนึ่ง
โบกมือหน่อยคนสวย โบกมือหน่อย
เมืองอุบลราชธานีนะคะ
สวยงามจ้า
เจริญยศค่ะ ท่านผู้ว่า
แจ้งล่วงหน้า ครั้งก่อนพี่ตาลก็ไม่
<laughs>
ขณะนี้สายตาท่านผู้มีเกียรติ เป็นตัวแทนพี่น้องชาวอีสาน20 จังหวัด ยังมองเห็นครับอาจารย์สมศักดิ์ อารมณ์จากเสียงปี่เศร้านะครับ อาจารย์สมศักดิ์กำลังบรรจง ท่านแลเห็นเป็นภาพอะไรครับ อุบลราชธานีของเรา เลื่องชื่อ ระดับโลกครับ เรื่องของงานประเพณี แห่เทียนพรรษาครับซึ่งปีนี้ท่านสุรสิทธิ์กรเจริญพร้อมและคณะของเราและพี่น้องชาวอุบล ร่วมกันสร้างสรรค์ อย่างยิ่งใหญ่ เพราะปีนี้ครบ 123 ปี ประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีที่ห่างไกลครับ
เทวดา ความล้ำค่าแห่งดนตรียังมีมนต์กล่อมคนกล่อมโลก นายเมธวัฒน์ทรัพย์แสนยากร ลูกข้าวเหนียวจากอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา หรือที่รู้จักกันในชื่อเดิมคือ เทวันทรัพย์แสนยากร หรือที่คนในวงการและเพื่อนๆเรียกกันคุ้นปากว่าป๋องเทวัน มีความสนใจด้านดนตรีมาตั้งแต่เด็กในวัย6 ขวบ ก็สามารถเล่นไวโอลินจากการศึกษาเรียนด้วยตนเองได้ หลังจบการศึกษาที่บ้านเกิด และระดับมัธยมศึกษา ราชสีมาราชวิทยาลัย เข้าศึกษาเพิ่มเติมความรู้ด้านดนตรี ที่สถาบันดนตรีสยามกลการ ปริญญาโทศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ปีนป่ายบันไดฝัน จากการเป็นนักดนตรีวงโยธวาทิตของโรงเรียน มีพรสวรรค์จากพรแสวง สามารถเล่นดนตรีได้หลายชิ้น ทั้งแบบไม่มีโน้ตกับคณะรำวง หรือแบบมีโน้ตสากลในวงมาตรฐาน ต่อมาได้หันมาเล่นแซกโซโฟนเป็นเครื่องเล่นดนตรีหลักที่ทุ่มเทจนสามารถรอบรู้และเชี่ยวชาญระดับอัจฉริยะอันดับหนึ่งของประเทศ เคยตั้งวงเป็นของตนเอง รับงานในประเทศและต่างประเทศ ที่กรุงเวียงจันทน์ สปป.ลาว ก่อนกลับมาร่วมวง The White House กับนักร้องนักดนตรีระดับแนวหน้า เช่น เรวัต พุทธินันท์ วินัยพันธุรักษ์ เดินทางไปแสดงหลายประเทศแถบยุโรป ได้มีโอกาสร่วมงานการแสดงกับบรมครู ด้านเพลงและดนตรีคนสำคัญ ครูพยมมุกดา สง่าอารัมภีรเป็นต้น นอกจากจะสามารถเล่นแซกโซโฟนได้ในระดับที่คนในวงการดนตรีทั้งในและต่างประเทศยอมรับในฝีมือและชื่อเสียง จนได้รับฉายาว่าแซกโซโฟนเทวดา ยังเป็นนักประพันธ์เพลงและการบรรเลงดนตรีมีฝีมือดี มีผลงานมากมาย ทั้งในแบบแสดงเป็นวงหรือศิลปินเดี่ยว เกี่ยวกับการเทิดทูนสถาบัน ได้รับประทานรางวัลจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์ ประพันธ์เพลงเกี่ยวกับการเผยแพร่ศาสนา ได้รับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระสังฆราช เป็นผู้ริเริ่มดนตรีประยุกต์ระหว่างดนตรีไทยและดนตรีสากลในแนวแจ๊ส ได้รับรางวัลการรังสรรค์ผลงานระดับนานาชาติ ได้ถ่ายทอดความรู้ด้านการดนตรีและประพันธ์เพลงแบบครบวงจร เป็นวิทยาทานให้กับผู้สนใจทั่วไป ได้รับรางวัลคนดีศรีโคราช ศิษย์เก่าดีเด่นราชสีมาวิทยาลัย รางวัลเพชรสยามจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม คือความสำเร็จของลูกอีสานที่ชีวิตและหัวใจมีความสุขอยู่กับความสุนทรีแห่งดนตรี กลางไออุ่นของความเป็นลูกอีสานที่ไม่เคยลืมแผ่นดินเกิด โลกความยาวสร้างความสำเร็จของศิลปินเมืองไทย ด้วยพรสวรรค์หวนคืนสากลสายป่าตามรอยตามพ่อเดิม พรสวรรค์คือแสง พรแสวงคือความมุ่งมั่น นายธรรมทานจันทิมา หอบหิ้วความฝัน มุ่งปีนป่ายบันไดดาว จากทุ่งคำน้ำแซ่บอำเภอวารินชำราบ อุบลราชธานี หลังจบมัธยมศึกษาจากลือคำหาร และประกาศนียบัตรวิชาชีพไฟฟ้า วิทยาลัยช่างกลอุบลราชธานี เสี่ยงดวงเข้ากรุงเทพทำงานเป็นลูกจ้างบริษัทรับเหมาเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้า แต่ด้วยต้นทุนของแรงบันดาลใจที่มีความใฝ่ฝัน ศิลปินนักร้องจากความนิยมชมชอบหลงใหลในเสน่ห์ของเสียงเพลงและกีตาร์จึงเก็บหอมรอมริบออกอัลบั้มเพลงชุดแรก แต่ไม่ประสบความสำเร็จ ต่อมาได้รู้จักมักคุ้นกับศิลปินนักดนตรี หนุ่มมิเตอร์ จึงได้เขียนเพลงป้อนให้กับหนุ่มมิเตอร์ ร้องโด่งดังหลายเพลง เช่น หนุ่มบ้านไกล สัญญาที่เจ้าลืม นายธรรมทานจันทิมา มุ่งหน้าล่าฝันในการเขียนเพลงให้กับค่ายเพลงต่างๆ รวมทั้งศิลปินอิสระ เช่นค่ายรถไฟดนตรี PGM และประสบความสำเร็จเป็นที่รู้จักยอมรับในฝีมือความรู้ด้านเพลงและการควบคุมการร้อง เมื่อเข้าสังกัดค่ายแกรมมี่โกลด์ในนามครูแต้มแกรมมี่ เป็นผู้เขียนเพลงและควบคุมการร้องศิลปินชื่อดังหลายคน อาทิ สุรชัยสมบัติเจริญ ไม้พิรมพร เอกราชสุวรรณภูมิ สุนารีราชสีมา สดใสรุ่งโพธิ์ทอง ยุ้ยญาติเยอะ เอกพจน์ ห่วงนาค ต่ายอรทัย และอีกหลายต่อหลายคน นอกจากจะมีพรสวรรค์เรื่องการเขียนเพลงแล้ว ยังมีความสามารถในการเขียนบทละคร บทภาพยนตร์ มีผลงานการเขียนบทละครสั้น กรรมกำหนด ทางทีวีสีช่อง 5 ประพันธ์เพลงประกอบภาพยนตร์ อะไม่เท อย่าจีจ๊ะ ได้รับรางวัลสุรัสวดี เพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม พบรักกับดาราและผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ เมื่อมาใช้ชีวิตร่วมกัน จึงอำลาวงการโลกมายา กลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิดอยู่แบบธรรมดา ง่ายๆ พอเพียง ทำงานรับเหมาเกี่ยวกับติดตั้งไฟฟ้า เป็นรายได้เล็กๆ น้อยๆ นำไปใช้จ่ายในการทำบุญ ปฏิบัติธรรม ทำสมาธิตามวัดต่างๆ ช่วยเหลือกิจกรรมด้านพุทธศาสนา กับทางวัดใกล้บ้านที่เคยปฏิบัติมาตั้งแต่เด็กกับพ่อและแม่ เช่นวัดหนองป่าพง วัดป่าแสนสำราญ ทำบุญด้วยแรงตามกำลังศรัทธา เพื่อเป็นกุศลให้แม่ซึ่งป่วย และต้องดูแลรักษาด้วยความกตัญญู ปล่อยวางความฝันและกีตาร์ตัวโปรด ทำสมาธิ ฟังใบไม้ร้องเพลง กลางอุ่นไอลมหายใจของแสงแดด ตามรอยธรรมที่พ่อเดินนำมา
กราบขอบพระคุณครับ ปรบมือดังๆ อีกครั้งหนึ่งครับ กราบขอบพระคุณท่านสมศักดิ์ สุวรรณสุจริตนะครับ ท่านประธานการมอบรางวัลวันนี้ครับ พร้อมท่านผู้การจังหวัด
สวัสดีค่ะ วันนี้ยายละเอียดก็อยู่ในงาน คนดีศรีอิสานของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เนี่ยค่ะ งานยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ จัดอยู่ในชั้นฮอลล์ของเซ็นทารานะคะ เซ็นทาราติดกับเซ็นทรัลนะคะ เนี่ยค่ะ ติดกับห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลนะคะ พี่น้องนะคะ เป็นฮอลล์ที่ใหญ่มากแล้วก็เสร็จใหม่ๆ นะคะ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ นี่นะคะ วันนี้ยายละเอียดก็ได้โอกาสจังหวะดีๆ นะคะ ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานคนดีศรีอิสานนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะ ว่าข้างในเนี่ยบรรจุคนได้เยอะมากนะคะ นี่นะคะ พี่น้อง สวยงาม แอร์เย็นฉ่ำนะคะ นี่ค่ะ งานคนดีศรีอิสานค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูมาชมตอนที่ญาติๆ ของเราได้รับรางวัลกันนะคะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะ